นอกได้
สี่ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ่ายสามโมงแล้วนะคะ จ้ะ นะก็ ออเดอร์ก็เหลือน้อยแล้วนะคะจ้ะน้ำปลาร้าของเราก็เหลืออยู่นะคะไม่เยอะนะคะไม่เยอะนะจ้ะ
เหลืออย่างละร้อยสองร้อยเอง
รีบๆสั่งกันมา อ่าร้อยสองร้อยเองนะคะ เอฟ ซี
สั่งมาได้เลย
ตอนนี้แอดมินเอ่อพิมพ์รายชื่อ เอฟ ซี ไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่า
โอ
แผนกแพ็คของเรานี้มือแบบมือทอ้งเลยนะคะแพ็คเร็วมากเลยนะคะตอนนี้ อ่า
มายาใส่มา
น้องน้ำมนต์บอกว่าเดี๋ยวเสร็จอันนี้ขอจอบลอยแล้วตอน
อืม
สองร้อยเยอะ
จอบลอยหนีแล้วนะ
อื
บอสมาฝากบอสบอสใหญ่แล้วก็ไป
ม
เอออ่า
แล้ว
นี่ออเดอร์บุรีรัมย์อายากดเธอจะเป็นคนลากสกอตเทปยากดลงไง
อ่า อ่าเอ่อน้ำมนต์กับน้องฟางเตรียมจอบลอยแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่า
ออกแรงเยอะๆหน่อยนะเพราะมันตะปุ่มตะป่ำ
อยู่กับข้าว
เพราะว่าไม่มีแล้วไม่มีออเดอร์แล้ว
เอาก็ยี่สิบสี่ขวดเนาะ
อ๋อฝากบอสใหญ่ด้วย
ยาต้องออกแรงบีบลงไป
อืม
กด กดอีกออกแรงให้เยอะกว่านี้อีก อีกกดเข้าหากัน
ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ค่อย
กดซ้ายไปหาขวาเออนั่นแหละนั่นแหละ
ฟางเก็บไปนั้นด้วยหนึ่งไอ้ที่ไอ้ที่ขาวๆอยู่ข้างนอก อ่ะเราเดินอ่ะถามที่หน่อยนะพูดนะ
กดตรงกลางเนี้ย
บับเบิ้ลหน่อยแผ่นเดียวแผ่นเดียว
นี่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 มอนนี้ได้ไหม
เล็กไป
เล็กไป โอ้โหดูดูนะ
ทำไมมันเล็กอ่ะ
เดี๋ยวนี้รอรอก่อน เผื่อบินมา เขากำลังเขากำลังนี้อยู่
เจ๊งข้างหลังเลย
โอ้สุดยอดเลยเสือสวยสวย อืม นะฮะมาตรฐานหรือไม่มาตรฐานก็ดูเอาเองแล้วกันท่านผู้ชม
คือโยนยังไงอ่าหมดโยนยังไงก็ไม่หลุดเนี่ย
อืม
ถ้ามีแรงก็โยนก็โยนเลย ไม่มีหลุดจ้า
ไม่มี
อยู่มากเลยกรอบแตก
ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
อ่ามีอีกไหม
นั่นเห็นไหมนั่นไงอันใหญ่ๆน่ะ
ไม่ไหวอ่ะทำไม่เป็น
เออก็สองคน
ทำบ่เป็นเลย
มาใหญ่ๆมานั่นน่ะ ใหญ่ๆมาใหญ่ๆมาปุ๊
ก่อนไปก่อน
อ่า เออเพราะไม่งั้นมันมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ
เออมาไปเจอกัน
เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ให้เดี๋ยวเราจะแพ็คไอ้ตัวนี้ให้ เอาปังทำมันหนึ่งแล้วอืม เพราะว่าเราต้องมาทำอันนี้ก่อน เอานั้นออกไปเลยเออ อ่ะ นี่ไงดาด้าก็ทำอย่างนี้รอเขาแน่
มา มา
อืม
ห่อได้ห่อได้
ดาใกล้ๆเราเลยตรงนั้นมันร้อนเธอเธอมาหาเราเลย
เอา เดี๋ยวมันจะ
อืม
มันมัน
เออ
มัน
นี่ เราก็จะรุมมาตุ้มกล่องนี้มันมีอยู่ยี่สิบสี่
ถูกไหม
ชื่อยัง
โอ้ เสือไม่น่าล่ะป้าจะบ้านแกหาบินไม่เจออยู่นี่
เหรอ
นี่ มันปลิวมาอยู่ในหลังนี้
เราก็ต้องดูที่แยก
อ๋อ
เออ
ว่าอันไหนเป็นอัน
ขอให้โชคดีนะบิงอยู่รางเดียว
แดงสิบแดงสิบสองส้มสิบสองถูกแล้ว
นาน
นั่นเห็นไหม
ล่างเมื่อกี้แหละดาด้าล่างที่ดึงออกไป
เออ อ่ะฟางจัดจัดแดงมา
นี่นี่นี่ อืม
แดงแดงสิบสองส้มสองมาไอ้นั่นมานี่บินมา
เสร็จแล้ว นี่
เออ เออ เนี่ยใส่กล่องนี้เลยลูก
ได้ มานี่บินมันไม่มีบิน
ใส่กล่องใหม่นะ
มีมันมีนี่
เลยโอ้ได้มีอยู่
เออนั่นแหละ
อ่า
อ่าลังนี้เลยลังนี้เลย
อ่ะ
อ่ะเอาเลย
อืม ไม่อันนี้ให้ปุ๊ปุ๊เขาเป็นคนทำ
มาแล้ว โอ้
เราจะเป็นคนแพ็คอันนี้ไงนี่พวกเรานี่ดาด้านี่
อืม
เออเนี่ยเราใส่อันนี้อ่ะ
เท่าไหร่ ย่า
อืม สิบสอง
บับเบิ้ลเราใส่บับเบิ้ลให้เขา
อันละสิบอันละอันละสิบสองสิบ
แดง
อืม
สี่
อ่ะส้มได้แล้วอันหนึ่ง
อ๋ออันนี้ส้มอย่างเดียวยี่สิบสี่
อ่ะปุ๊ส้มได้แล้วอันหนึ่งอ่ะ
โอเคส้มอย่างเดียวยี่สิบสี่
อ่ะปุ๊ ทำไมนะ
ลังสูง ฝาส้มใส่แกง ฝาแดงใส่ตำ
อ่ะ ของค่อยละหายไปซื้อ
นี่ไงอันใส่เนี่ย อันขุนมันหมด
เออนี่ไงอ่ะ เออ เอาเอาเอาอย่าคัด
เนี่ยของมันละ
งานเราเดือนอันนี้เท่าไหร่
อยู่นี่ปุ๊นี่
ส่งไปจังหวัดร้อยเอ็ดโอ้โห
รายชื่อผู้โชคดี
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณ รัตนานะยี่สิบสี่ขวดส้มอย่างเดียว
อืมส้มอย่างเดียว
ส้มสีส้มสี
น้ำมนต์ครับ เอา
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ฮะ
น้ำมนต์หาย
เอ้า
ไปแล้ว
อย่าให้เผลออย่าให้เผลอ
หาย
หายแล้ว
ไหนมีอีกไหมเอา
ไม่เรา
แอดมิน
มาเอามา
แอดมินแอดมิน
เขาเสร็จแล้วก็ไป
ตอนนี้บอสเราหาย
มาเอามา
สงสัยจะไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปดูหมอลำแล้ว
ไหนมามาหมดหรือยังข้างหลังน่ะ
หมดแล้วอืม
หมดหรือเปล่า
นั่นไงอีกอันหนึ่งกล่องหนึ่งอัน
อืม
หืม
อันนี้
นี่กล่องนี้นะ
เอออยู่กับฟางอันหนึ่งอยู่กับคอยหนึ่ง
นี่ไง
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ ปลาร้าเหรอ
มาเอามาสร้างจะช่วยห่อให้
หมดแล้ว มันหมดแล้ว
อ่าได้ส้มได้ส้มกับแดงอย่างละอันแล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาแดงกับส้มมาอย่างละอัน
อยู่อยู่กับคอยอยู่กับคอย อ่ะ
อันนี้แดงเอาส้มมา
นี่
แสดงว่าหมดแล้วป่ะเนี่ย
หมดแล้วใช่ไหม
อะไรมด
เด้ฮันเดยังว่าฮันเด
อะไรอะไร
นั่นไงอยู่หลังเจ้าอันหนึ่งนั่น
โอ้ยเนาะ
แต่ยังว่าฮันเดฮันเด
ฮันเด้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 
อันเด อันเด
เออ ไม่พูดไม่จาเลยเนาะ
เอา ถ้ามันพูดได้มันก็คงจะ
เด้ฮันเด้ฮันเด้ฮันเด้
เออ ฮันเดฮันลา
เออ
ฮันลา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 
อันนี้กล้องนี่เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
กล้องนี่เด้อ
มาฟางเสร็จยังลูกมาอ๋อ
เป็นอยู่ในนี้เด้
อ๋อเหลือข้างล่าง
อ
เมื่อกี้บุรีรัมย์นะฮะขึ้นเหนือมาอีกหน่อยหนึ่งก็ร้อยเอ็ดนะฮะ
อืม
ยี่สิบสี่ขวดพงสุดากดนางเฮ้ยอันนี้ทำไมมันพอดีอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีรอยตะปุ่มตะปำ
ก็แสดงว่ายกกล่องขึ้นสูงไง
เออ ไม่อันนี้อันนี้เขาเอาต่ำกว่าเห็นไหมนี่
อ๋อ
ถ้ายกกล่องขึ้นสูงมันก็จะไม่สวยไงมันก็จะ
ซ้อนกล่องนะนะซ้อนกล่องเอาลงต่ำเลย
ไหนไหนดูความสูงสิ
พอดี
เอาความสูง
อ๋อเนี่ยต้องใส่นี้พอดีเป๊ะเลย
เออต้องใส่นี้อันนี้มันอันนี้มันต่ำ
เอออันนี้มัน มันต้อง ออกแรงกด
อืมอันนี้มันไม่
โอ้โหอันนี้พอดีเป๊ะเลย
อันนี้พอดีเลยเท่านี้เด้อทูเด้อ
ไม่เพราะอันนี้ก็ใส่สูง
เออนั่น
อัน
นั่นแหละ
แหละ
นั้นก็ใส่ต่ำ
หมายถึงว่าความสูงของกล่องที่ต่อนะ
ใช่ เออ
ต้องใส่เนี้ยพอดี
อืม
เออ
มันมีตัวเกินมันก็คือน่าจะตัวนี้แหละ
เอาเลย
ตัวที่ทำแบบลืมวัดชั้น
เออนั่นแหละกลายเป็นว่าอันนี้พอดีนะเนี่ยเพราะที่เหลือมันต้องแบบนี่เห็นไหม
อืม
มันต้องเนี่ยมันนูนๆอย่างเงี้ย
มันนูนแต่ว่าอันนี้มันพอดีเลย
ใช่ไม่ต้องกดเลย
เนาะ มามาแม่
อ่ะปุ๊โอเค
เอามาแม่ปุ๊กพี่เอ้ย
อ่ะ
อะไร
อันนี้แหละ
อันนี้ขวาง
เสือได้แบบยอด เยอะๆเหมือนวันละสองสามร้อยนี่เสือทำนะ
ได
อ่ะบับ้เบิ้ลบับเบิ้ลมาย่าบับเบิ้ลมา
ถ้าเป็นของเราเอง
ทำเนาะ
ถ้าเป็นของเราเองง่าย
เหรอ
ไม่รู้จักเหนื่อยเลยแหละ
อืม
ไม่ใจเลย
เนาะ
เออ
เขาเห็นเขามืออาชีพอะ เขาเอาตั้งแต่หัวค่ำนะตีสอง
เออ
อ้าว
เออ
ทุกวันเลยเขาก็ไลฟ์ขาย
เออของค่อยเมื่อก่อนอย่างนั้นแหละตอนขายแอลกอฮอล์อย่างนั้นเลย
เออแบบนั้นเลย
ตอนนั้นเออตอนนั้นขนส่งเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะตอนนั้นอ่ะ
ก็ค่อย ไลฟ์ขายที่กกอก เหรอ
ช่วงโควิดอ่ะเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนที่จะมีประกาศล็อกดาวน์
เออ
ให้คุยให้ค่อยคุยขายหน่อไม้บ้างค่อยก็ขายหน่อไม้ม้วนม้วนจนเมื่อยแล้วก็กินข้าวเที่ยงเด้อ
อืม
ไปหาขายเมื่อแล้วก็ไปอีกหรอหมดแล้วก็ไปเอาอีกขายเอามาหมดก็ไปเอาอีก
ตอนนั้นแหละเนาะตอนที่แม่บ้านเนาะ
อืม
ตอนที่เราตอนขายอยู่กกอก
ออเดอร์มาเรื่อยๆนะ
เอายายกตูด
แต่ว่ามันเริ่ม ออเดอร์มันมาเรื่อยๆนะ
อ๋อมาเรื่อยๆ
เออ
เอฟซีหลั่งไหลมาเรื่อยๆ
เออ
มาเลยมาเลย
อืม
ขอให้มาเยอะนะ
ขอให้มันเยอะเถอะ ให้มันประวัติศาสตร์หน่อยว่าก็
ดู ดูย่าเขาสับ double เด้อ
แต่งขาย เอามาช้อนเดียวก็ได้แอน
ฉันอยากจะร้องไห้
อันแรกๆมันจะมันจะสั้น
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรได้อยู่
ฝั่งโน้น
ได้อยู่แต่ว่า
ทั้งเลิกเถอะ
ไม่แกงขึ้นมาฝั่งเนี้ย
อะไรนะให้ตับใหญ่แค่นี้
อืม
มีไหมมีไหมมีไหม
ตอนที่ป้าขายก็
เอ๊ะการซื้อเป็นเป็นอย่างนี้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมา นอนรอก่อน
อย่าให้อย่าให้ฟัง
เหนื่อยหรือยังลูก เหนื่อยหรือยังถ้าเหนื่อยก็พักไป
เรียบร้อย
แล้วขวดนี้เราจะห่อไหมล่ะนี่
ไป
ได้มา
ไปบ้านไหม
อันไหนตูดอันไหนบนเนี่ยลืมแล้วเนี่ย
เหนื่อยยังพอยัง
ฮะเนียนเหมือนกันจนลืมเลยเนี่ย
ไม่รู้ ออเดอร์เขายังไม่มา
อายะอันไหนตูดอันไหนข้างล่างเนี่ย
โอ้ปุ๊เก่งจังห่อคนเดียวสวยเลย
อ้าวนี่แหละจึงบอกให้ปุ๊ไง อืม
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
รออเดอร์ต่อไป
เย
เอฟซี
้ เรา
คนแอดมินไม่ทันคนแพ็คแล้วท่านผู้ชม
เสร็จแล้ว
อืม
เอออ่ะหันมาหันมา หันมา
ยังไม่แล้วยังไม่แล้ว
ได้แต่ข้าวเหนียว
โอ้โอ้อืมอืม
ยอดปุ๊
เอ๊ะบอกว่ามันมันใหญ่เลยนะ
เอาเขาชอบฝั่งนั้น
อืม ยอด เอฟ ซี เอ้ย
โยนยังไงก็ไม่แตก
มาตรฐานมาก
ร้อยเอ็ดนะฮะ
ตรงส่งตรง
อย่างละสิบสองขวดนะครับผม
ร้อยเอ็ด
ส่งพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วร้อยเอ็ดเนาะ
เอาใส่กันกระแทกด้วยใส่กันกระแทกด้วย
ส่งวันจันทร์วัน
มากันกระแทกอยู่
ป้าอยู่นี่เด้อ
อังคารก็ถึงแล้วร้อยเอ็ด
ไหน
ป้าอยู่นี่เด้อ
ใกล้ๆนี่เอง
อืมกันกระแทกอยู่ไหนคะ
ไม่ใช่ป้าอันนี้เด้อป้า
มีไหม
มีไหม
อยู่นี่เด้อ
ใบระวังแตกมีอีกไหม
ดาดา ดาดาไประวังแตกมีไหม
อยู่กับปุ๊นี่ไงนี่ไง
อ๋ออยู่กับปุ๊อ่ะปุ๊ อ่ะเสือ
คลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
อ่ะอายะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
การกระแทก เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอามาอีกอันหนึ่งได้หนึ่งกระป๋องตัวนี้ก็ไม่ได้
ไหนไหน
อันนี้แบบไหนเนาะเนี่ยเนาะ อันนี้อหย่างอันนี้ส้มยี่ห้า อะไร